สวัสดีมิตรรักนักล่าและ เอฟ ซี เกษตรฮันเตอร์ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมเกษตรฮันเตอร์ตกปลากดเหมือนเดิม เพิ่งทำถุงอ่อยเสร็จนะครับผมมากันสองคนกับเมีย ฮันเตอร์ นะครับผม นี่ถุงอ่อยนะครับผมก็ก่อนลงนะครับผมเครื่องมีปัญหานิดนึง ตัวเสียบน้ำมันงอ ก็เอาขึ้นไปซ่อมร้านข้างบนนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็วันนี้มาใน เรือช่างพลนะครับผมพิษณุโลกเรือตกปลานะครับดู เนี่ยฮะใครสนใจก็ติดต่อช่างพลได้นะ สิบฟุตนะครับตัวนี้สิบฟุต พื้นร้อยสองเซนนะครับผม กว้างขวาง โอ อาร์ หรูหรา นอนเรียงกันสี่คนได้ <laughs> นะครับผมแล้วก็วันนี้จะเอาเหยื่อมา test ด้วยนะ นะครับผมเหยื่อมา test ด้วย นี่ครับตะกล้องใหญ่ <laughs> สะใจครับผมนะฮะ จะมัด โอเคครับผมเดี๋ยวไป กันเลย นะโอเค มามาพี่น้อง ฮะ ตอนบ่ โอ้ มา วิธีการใส่เหยื่อของเกษตรฮันเตอร์นะครับ อันนี้ขี้เก่ามันเอาออกไปก่อนนะเป็นไปได้นะครับผมใช้ตะขอนี่ ครับผมวันนี้ผมใช้ชินุนะ ดึงนะครับดึงอย่างนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ มาเปิดเปิดเหยื่อกัน โอ้ยเนาะ <coughs> นะครับผมผมใช้ตะกั่วเล็กนะครับวันนี้น้ำไม่ค่อยไหลแรง เพราะว่าตะกั่วเล็กอาการมันออกดีกว่านะครับโอ้บริษัทโดนไหม เอาทำมันเถอะ อ่ะ เกาะอย่างนี้นะ เกาะอย่างนี้แล้วก็บีบนะครับผม ที่ผมมาเทสตอนกลางวันเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่า ผมมาดูว่าถ้าสมมติเหยื่อผมเนี่ย มันตกกลางวันได้หรือเปล่านะครับคนละเรื่องกันเลยนะหมายถึงว่าเหยื่อ ตกกลางวันเนี่ยอากาศมันร้อนนะครับผมเหยื่อเราจะอยู่ลักษณะไหนนะครับผม ตกตอนกลางคืนเนี่ยมันก็ได้หมดแหละเพราะว่าอากาศมันเย็นค่อนข้างเย็นนิดนึงแล้วก็ มันจะทำให้เหยื่อเราอะไข่เราอะแข็งดีมากนะครับผมอันนี้ผมจะตกกลางวันลองดู ซึ่งมันก็ปั้นได้นะครับ นี่ครับผม เส้นหน้านะครับหลอก ไปหย่อน หย่อนไม่ต้องไกลนะครับผมปกติผมก็ตกข้างเรือแหละ ลอกมันลั่นครับลอกมันลั่นครับ อุ้ย ปรากฏปรากฏปรากฏหางดำหางดำกดหม้อกดหม้อหรือเปล่า ที่ตักให้เขาหน่อย เอ้ย เห็นปะล่ะ ใส่งี้มาต้อนรับแขก เจิมเจิมเจิมข้องไหม เจิมข้องไหม อ่ะตักให้หน่อยนะ ไปข้างล่างอุ้ย มาตักเอง เจิมข้องใหม่ครับผมเจิมข้องใหม่ครับ อ่า ดูไซส์ดูไซส์ดูไซส์ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับผมไซส์นี้นะ โอ้สุดยอด บักเริ่มเลยครับผมจัดไป แล้วครับเอาแล้ว เอาถ่ายได้ถ่ายเลย เอาแล้ว ดูดจวบหวานเจี๊ยบ ยี่ฮิ แก้ว สุดยอดเจิมเจิมเจิมคู่ถังเอ้ยเจิมข้อง สวัสดี อุ้ย กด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  โอ้โหลอกลั่นเลยตัวนี้ยังไม่ตัวนี้ยังไม่ได้ปลดเลยเนี่ย เบาๆนะมามันจะติดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดึงแรงนะ
อยู่ไหมเนาะ
เมื่อกี้มันสู้อยู่ไหมเหรอ
อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วย
ไม้แข็งเยอะ
ไปช่วยเออค่อยๆโยกค่อยๆโยกหย่อนสายให้มันด้วยบางทีน่ะ มันดิ้นอยู่ไหม
อยู่อยู่
เดี๋ยวเขาปลดนี่ก่อน เก็บเก็บก่อนเก็บก่อน ป้าโทษ ปังวะ มาดูดิ เอาเอาคันเบ็ดมาหย่อนสายมา
มันติดตอหรือเปล่าไม่รู้
หย่อนสายมา เบรกอ่อนพูดว่าเนี่ย อืม เบิ่มเลยนะ
เนี่ย
ปรากฏว่าดึงออกนะครับผม
อ่านึกว่าจะเข้าตอนึกว่าจะ
ไม่จะเข้าต่อ
ได้เสียสละละ
อืม
ยังได้ตัวขึ้นมาอยู่นะคะ
นี่ครับ ยังได้ตัว อ่ะโอเค
สุดยอด
เอ้ย
อืม
ติดต่อ ฝีมือสาวลีอ่ะ
<laughs>
ไป
โอเค
เบิ่ม โอ้สาวลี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  มาละมาละสาวลี
เนาะ
ไอ้ดึงสายขึ้นออกหน่อย
อ๋อไม่ใหญ่เท่าไหร่
ดึงสายออกดึงสายเออยกขึ้นรถ เอ
อืม้
ย สุดยอดสาวลีอีกแล้ว
ว่าจะตัก ว่าจะตัก
ดึงไว้ดึงไว้ อย่าให้มันดิ้นนะ ฮะ
เอาแล้วจ้า
โอ้อะไรวะ
ค่ะ
ไม่บอกไม่กล่าวไม่ร้องไม่เรียกกันเลย
แล้วจ้า
อะไรนะคะพะนะ
เอาแล้วนะคะ
โอ้เดี๋ยวไปเห็นแต่ปลายโอ้
ตัดไหมคะ
ตัวเองดึงดึงสายออกอย่างนี้เนี่ย
อ่าได้ได้ได้
ดึงสายอีกเออแล้วก็เอามือไปยื้อ
อ๋อ
จับคันเบ็ดขึ้นไปข้างหลัง
โอเค
เออ เออเอามือไปยื้ออย่างนั้น นั่นแหละจับดึงขึ้นเลย ตรงลูกหมุนนะ จ้า โอ้ เบิ่มเทิม
โอ้โห
จัดไปสาวลีเอาอีกแล้ว
แต้มแรกของ
โอ้
นั้นก็ เล่นแล้วนะคะ
<laughs> สาวลี เอาไป นี่ตา วิชเทพมั่งโอ้ใหญ่อยู่
โอ้โห
เอ้าพอๆกันหมอใหญ่ไหม
โอ โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่ใช่ไหม
อันนี้ก็รีบใส่เหยื่อก่อนนะคะ กำลังเข้าโอ
โอ้โหสอง้ตัวเนี่ยใครใหญ่กว่ากัน
ย
ใครใหญ่กว่ากันใครใหญ่กว่ากัน
ตัวเองน่าจะใหญ่กว่า
เอ้ยใครใหญ่กว่าเว้ย
เออใช่ตัวเองใหญ่กว่านะ
นี่ครับ นี่ของสาวลี <laughs>
นะ
ติดไหม
ติดซิ
โอ้ติดสิอย่างนี้เนี่ย อือโอ้หมายนี้ได้ประมาณห้าหกหกตัวเจ็ดตัวแล้วเนาะ โอ้ไซส์ขนาดนี้ไซส์สวยเลยนะเนี่ยเออ จ้ะ
อืมนะคะ
แก้ว กด เอ็ม ร้อยนะครับ ไซส์ขนาดนี้กด เอ็ม ร้อย สวัสดีคือเก่า อ๋อปลดปลาให้สวลีอยู่ครับผม เดี๋ยวเอาปลาไว้ในข้องก่อนโอเค เอาอีกแล้ว สวลีอ่ะไม่รอเลย ไม่รอเลย
ไปแล้วนะคะไปแล้ว
<laughs>
ไปแล้ว
ดูนะคันโค้งโอ้โตโตโตมีน้ำหนักมีน้ำหนัก
เดี๋ยวติดนะ มีน้ำหนักค่ะมีน้ำหนักค่ะ
มีน้ำหนัก มีน้ำหนัก
มีน้ำหนักค่ะ
โอ้ใช้ได้อยู่อ่ะไอพอละมายกคันขึ้นทีนี้
จ้ะ
อ่ายกคันขึ้นแล้วก็ดึงเชือกขึ้นมา
แป๊บนึง
เออ เดี๋ยวจะใจเย็น ไม่ต้องหมุนเข้า อ่า
แขนสั้นนะ
หนอ
เออ
รีบยกขึ้นมา <laughs> รีบยกขึ้นมามันจะหล่นนั่นเห็นไหม บอกแล้ว
<laughs> หล่นลงเรือพอดี
เออ สวยงาม
เกือบโดนตัวเอง
ครับผมโอ้ไซส์สวยนะเนี่ย
อ่า
ของกาแฟตัวนี้
อ่า
<laughs> โอ้
ติดนะ
โอ้ยหลุด
เอ้าทำไมหลุดบ่อยแท้
โอ้ยเสียดาย โอ้โหดึงแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ
โอ้
น่าจะได้ใช้ที่ตัก
ตัวใหญ่อ่ะ น่าจะใหญ่อ่ะ
เอ้าเกี่ยวข้าง <laughs> เกี่ยวข้างเกี่ยวข้าง
ได้ได้ได้
เปลี่ยนเบ็ดใหม่ได้เรื่องเลยอะ
เปลี่ยนเป็นของอะไร
ฮะ
เปลี่ยนเป็นของ
มาลูเกียว
โอเค
อือ
อืม
มาลูเกียวครับมาลูเกียว
งามสวยงาม
เปลี่ยนเบ็ดใหม่เดี๋ยวให้ดูตัวปลา
จ้ะ
ว่าอยู่มันทำไมดิ้นแปลกๆเปลี่ยนเบ็ดใหม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเด้อ อืม นะฮะ สุดยอดดูเบ็ดเกี่ยว <laughs> โอ้ซ้ำนี่หนึ่ง ตายย้อนซ้ำนี่ เอา ตรึง
โอ้โห ทำไมมันสีม่วงๆอ่ะ เหรอตัวสีม่วง
สวยงาม เอ้ย นี่ แก้ว วู้ฮู้ ขวด เอ้ยป๋องกาแฟ ตัวนี้นะครับผม
อยู่นะกดเหลืองอ่ะดูดิ
สุดยอดไหม
เหลืองอร่ามเลย
ต้องรีบ นั่นมัน อย่าให้มันได้กลางคีบ โอเคครับผม เลยอะยังไม่ทันได้เซ็ตตะกั่วเลย
ยังไม่ได้วาง
เออ
กินเลย
ใช่ยังไม่ถึงไม่ไม่มันถึงพื้นแล้วแล้วนี้ เขาจะหมุนขึ้นมาแล้วดึงตะกั่วยกขึ้นไงยกตะกั่วไอ้เซ็ตใส่หน้าใหม่นะโอ้ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย เออ ถึงดินปุ๊บจะเซ็ตตะกั่ว เอาเอาเอา โอ้อะไรวะโอ้โทษ โอ้โหฉวยเลยอ่ะดูจวบหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ อือหือตัวใหญ่ด้วยนะ อะไรวะ
ลงพื้นปุ๊บกินเลย
ลงพื้นปุ๊บเขาจะหมุนให้ตึงเซ็ตตะกั่วไง
อืม
อืมดูดิ
ดู โอ้ ยอด
โอ้โหตัวนี้นะครับ
เหลืองอร่าม
ถึงพื้นปุ๊บ
กินเลย
ผมเก็บสายตึงกำลังจะดึงตะกั่วขึ้นจังหวะหนึ่งแล้วก็ปล่อยตึกลงนะครับผม ดึงไม่ขึ้นตะกั่ว อ๋อทำไมเป็นงี้สายวิ่งวูบไปวัดเลย โอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย โอเคผมใส่ขวดน้ำเลยแหละ ครับสาวลีสาวยี สาวยีโอ้โหคันโค้งคันโค้งคันโค้งดุดสระอา คันโค้งดุดสระอา ใหญ่ป่ะ
แล้วเหรอ
โอ้ใช้ได้
ก็
บอกว่ายืดสายออกไกลๆ
อ๋อ
เออ แล้วก็แล้วก็เอียงมือมาข้างหลังเอออย่าพยายามยกให้มันลอยนะ มันจะดิ้นหลุด
โอเค
จัดไป แม่บ้านตกปลา อ่ะใช้ได้เลยเนี่ยไม่ถึงกับใหญ่แต่ใช้ได้โอ้โหใหญ่อยู่ โอ้ โอ้ป๋องกาแฟสองป๋องอ่ะ <coughs> โอ้อัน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  อันอี สวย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  โอ้ยดูดจวบหวานเจี๊ยบจริงเลย อ่ะนี่ จัดไป